คู่รักแบบไหนที่ดูแล้วจะพิฆาตสำหรับดวงของแต่ละคน อันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องยากมากนะ เพราะว่ามันเริ่มมาจากพื้นฐานของดวงชะตา เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากในการที่คุณจะดูได้อย่างละเอียด คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าคู่รักแบบไหนเป็นคู่รักหรือคู่พิฆาต แต่เราจะมาแนะนำว่าวิธีการที่คุณจะรักกันแบบยั่งยืน โดยที่ทะเลาะเบาะแว้งน้อย หรือถึงแม้ทะเลาะเบาะแว้งก็มีทางออกดีกว่า คู่รักทุกคู่รักหรือครอบครัวที่อยู่กันเนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หากมีปัญหาเกิดมาจากเตาครัวในบ้าน นี่คือมูลเหตุที่วิชาจีนโบราณเนี่ยถึงวางเตาครัวไว้ภายนอกด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าหากมีครัวอยู่ภายนอก พลังงานเรื่องนี้ในบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าครัวอยู่ในบ้านณปัจจุบันเนี่ยจากการเฝ้าสังเกตกับของวิชาสายเราเนี่ยเราเจอเหมือนกันในทุกๆเคสเลยคือว่าเตาครัวมักมีปัญหาหากคุณมีปัญหาในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะการเถียงแตกหักทะเลาะเบาะแว้งหรือความเห็นไม่ลงรอยกันเนี่ยเกิดมาจากเตาครัวเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นหากคุณมีปัญหาเรื่องคู่รักทะเลาะเบาะแว้งหรือคุณกลัวว่าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งและนำไปสู่ของคำสันนิษฐานว่าเป็นคู่ที่พิฆาตกันหรือไม่เนี่ยให้คุณไปให้ความสำคัญกับเตาครัวไมโครเวฟหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน อุปกรณ์ที่มันจะเป็นตัวที่เหนี่ยวนำพลังงานธาตุไฟให้มากที่สุดดีกว่า หากอุปกรณ์ที่ว่าเหล่านี้ไม่แตกหักเสียหายเรื่องนี้คุณไม่เจอแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่รักจะพิฆาตหรือไม่พิฆาตมันอยู่ในมือเรามากกว่า เพราะฉะนั้นคุณควรใช้วิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานไปให้ถูกที่ถูกทาง แล้วใช้ให้ถูกประเด็น คุณก็จะรอดจากเรื่องต่างๆแน่นอน สวัสดี